สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพฤษภกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีพฤษภนั้น ถือว่าเป็นราศีกลางธาตุดินนะคะ และยังเป็นภพกระเป๋าสตางค์ของดวงโลกและก็ดวงเมืองอีกด้วยค่ะ โดยมีดาวพระศุกร์ซึ่งหมายถึงเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตราเป็นดาวประจำตัวนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้น มักจะมีความโรแมนติกในหัวใจค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบในเรื่องของเสียงเพลง ชอบดนตรี การละเล่น การแสดง รวมไปจนถึงชอบเรื่องศิลปะทุกแขนงเลยละค่ะ อีกทั้งยังชอบสะสมเงินตราหรือว่าสะสมทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าอีกด้วยนะคะ และว่ากันว่าหากชาวราศีพฤษภได้นั่งนับเงินทุกวัน หรือว่าได้ดูสมุดบัญชีที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ชาวราศีพฤษภจะมีความสุขใจชื่นใจเป็นอันมากเลยละค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าเป็นราศีกลางธาตุดินค่ะ ก็ทำให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนัก ปรับตัวไม่ค่อยเก่งค่ะ อีกทั้งยังมีความสุขุมคัมภีรภาพ รักสงบ ซื่อสัตย์ และยังหยิ่งทรนงอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ซึ่งอรินั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความเจ็บป่วย ปัญหา การดิ้นรนต่อสู้ และยังหมายถึงหนี้สินนะคะ ของชาวราศีพฤษภนั้น เดินโคจรได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ค่ะ เรียกว่าเดินจรได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้เลยนะคะ โดยอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย จึงเปรียบเสมือนว่าในช่วงจังหวะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนั้นมีตนเองเป็นบ่อเกิดของโชคลาภค่ะ ส่วนในความหมายของเรือนอรินั้นนะคะ เมื่ออริได้ตำแหน่งที่ดีและให้เกณฑ์ที่ดีกับดวงชะตาค่ะ ก็จะส่งให้ปัญหาต่างๆ นำมาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ เหมือนเป็นจังหวะที่สู้แล้วรวย หรือว่าเหนื่อยแล้วได้ดีนั่นเองค่ะ และหากในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะคะ หากท่านเกิดการเจ็บป่วยขึ้นก็จะรักษาหายค่ะ และใครก็ตามที่ป่วยหนักมาก่อนหน้านี้นะคะ เรียกว่าในช่วงจังหวะดังกล่าวนี้ อาการของท่านก็จะดีขึ้นค่ะ และหากท่านเป็นหนี้เป็นสินนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ชดใช้หนี้ ให้หนี้นั้นเบาบางลงไปค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์อยู่ในจุดที่เป็นอุดมเกณฑ์กับดวงชะตา ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้ปลดหนี้ปลดสินกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการงานกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องงานนั้นหากเรามองโดยภาพรวมค่ะ ถัดจากนี้ไปโดยประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะ พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรในเรือนโชคลาภค่ะ ก็ส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภเกี่ยวกับอาชีพการงานนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ และหากเรามองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ โดยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมค่ะ หากงานของท่านที่ทำเป็นไปแบบเรียบๆสงบสงบไม่ต้องแข่งขันชิงไหวชิงพริบกับคนอื่นเยอะ หรือทำอะไรที่ไม่ต้องโลดโผนโจนทะยานนัก จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะคะ ถือว่าการงานของท่านอาจจะมีการเกี่ยวพันกับคนรักคู่ครอง เพศตรงข้าม หุ้นส่วนธุรกิจ คู่ค้า หรือแม้กระทั่งศัตรูคู่แข่งทางธุรกิจมากขึ้นค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ การงานนั้นอาจจะมีเกณฑ์สะดุดติดขัดหรือว่ามีปัญหาที่อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขอยู่บ้างค่ะ และโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะเป็นปัญหาที่ผ่านไปแล้ว และปัญหานั้นได้วนกลับมาให้ท่านแก้ไขอีกครั้งค่ะ ดังนั้นนะคะ หากการงานเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านควรวิ่งเต้นเพิ่มเติมสักนิดค่ะ โดยวิ่งเต้นเพิ่มเติมกับคนที่ท่านติดต่อประสานงานด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะซื้อของขวัญของฝาก หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีเงินทอน เพื่อเป็นสินน้ำใจ เพื่อให้การงานของท่านประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ อีกทั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงสินค้าและบริการอีกด้วยค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเพราะเรื่องงาน และบางท่านอาจหมายถึงการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือว่าลาออกจากงานค่ะ จึงถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือต้องการลาออกจากงาน ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนั้นถือว่าในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่านนะคะ ซึ่งปุตตะนั้นก็จะหมายถึงการลงทุน แล้วก็จะหมายถึงลาภก้อนเล็กก้อนน้อย ที่ทำให้ท่านได้สุขใจชื่นใจค่ะ เดินโคจรในเรือนมรณะนะคะ ซึ่งการเดินโคจรในเรือนมรณะนั้นก็เป็นการเดินจรต่อเนื่องมาจากปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ เรียกว่าเอ่อเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงรายจ่าย ความสิ้นเปลือง ความเสียหาย รวมถึงลาภผลที่อาจจะไม่ได้อย่างที่คาดคิดนะคะ อีกทั้งยังหมายถึงการเดินทางไกลอีกด้วยค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ท่านก็อาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษค่ะ อีกทั้งในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าดาวการเงินของท่านก็ยังเดินโคจรวิกลคติพักองศาอีกด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเดินผิดปกติของดวงดาวนะคะ ซึ่งมักจะส่งผลให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ โดยเป็นการเดินจรในลักษณะผิดปกติที่เรียกว่าเดินวิกลคติพักองศานี้ ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมเลยละค่ะ เป็นเวลาโดยประมาณยี่สิบวันนะคะ ซึ่งในช่วงดังกล่าวนี้ค่ะ ถือว่าการเงินของท่านก็อาจจะมีเกณฑ์สะดุดติดขัดหรือว่าเป็นปัญหาหรือว่าต้องรอคอยอยู่บ้างนะคะ อีกทั้งความคาดหวังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองก็อาจจะมีความล่าช้าไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดดังที่ท่านหวังเอาไว้ค่ะ ดังนั้นท่านก็ควรจะมีการบริหารการเงิน บริหารในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ แต่ก็จะมีข้อดีสำหรับชาวราศีพฤษภบางกลุ่มนะคะ ที่ในพื้นดวงกำเนิดของท่านอาจจะมีดาวพุธพักองศา ซึ่งจะเป็นผลทำให้ดาวที่โคจรบนท้องฟ้านะคะ สอดคล้องกับดาวในพื้นดวงกำเนิดของท่าน ก็อาจจะกลับด้านเลยนะคะ ซึ่งจะมีแนวโน้มว่าท่านจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองอีกครั้งค่ะ ซึ่งคำว่าได้รับผลที่ดีอีกครั้งนั้นก็หมายถึงว่าโอกาสที่เคยผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะวนกลับมาค่ะ ในช่วงวันที่สองถึงยี่สิบสองธันวาคมนะคะ อุปมาอุปไมยเหมือนกับว่าท่านได้ตกรถโดยสารไปแล้ว เมื่อรถได้วิ่งผ่านไปแล้ว รอบนั้นเนี่ยท่านอดขึ้นแน่นอน แต่ว่าท่านเกิดปาฏิหาริย์ค่ะ รถโดยสารคันนั้นเนี่ยกลับถอยหลังมารับท่านเป็นต้นค่ะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าโอกาสที่เคยผ่านไปแล้ววนกลับมาหาท่านค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โปรเจกต์โครงการที่เคยพลาดเพราะผู้ใหญ่ส่งงานให้กับคนอื่นไปแล้ว ในช่วงดังกล่าวนี้อาจจะวนกลับมาสร้างโอกาสให้กับท่านอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าบางท่านที่ธุรกิจการค้าของท่าน ลูกค้าที่เคยอุดหนุนกันอยู่หายหน้าหายตาไป ซึ่งเขาอาจจะไปซื้อกับคู่แข่งของท่านนะคะ อาจจะวนย้อนกลับมาซื้อสินค้ากับท่านเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ สำหรับโชคลาภนั้นหากเรามองโดยภาพรวมแบบใหญ่ๆตั้งแต่เดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปจนถึงเดือนเมษายนของปีหน้านะคะเป็นเวลาโดยประมาณหนึ่งปีค่ะถือว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภหลักของท่านนะคะยังคงเดินโคจรในเรือนวินาศค่ะซึ่งเรือนวินาศนั้นก็จะมีความหมายในเชิงของความพลิกผันนะคะอาจหมายถึงความคาดหวังที่ไม่ได้อย่างที่หวังค่ะยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังเนี่ยอาจจะได้แบบไม่คาดคิดและในขณะเดียวกันค่ะสิ่งที่คิดว่าจะได้อย่างแน่นอนก็อาจพลาดไปแบบไม่คาดคิดได้เช่นกันค่ะ และถ้าหากเราจะมองเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงวันที่สองธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมค่ะดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งเรือนปุตตะนั้นนะคะก็จะหมายถึงโชคลาภด้วยเช่นกันค่ะแต่จะเป็นโชคลาภแบบก้อนเล็กกว่านะคะและจะมาแบบเป็นครั้งคราวพอให้ได้ชื่นใจค่ะเรียกว่าดาวปุตตะหรือว่าดาวพุธนี้นะคะเดินโคจรวิกลคติพักองศาค่ะสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆหรือว่าชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ แม้ว่าในเดือนธันวาคมนี้โชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษนักแต่ถ้าท่านจะถือเอาเคล็ดกระตุ้นโชคนะคะเลขเด็ดที่เคยพลาดไปเมื่องวดก่อนๆก็ให้ลองนำมาวนซื้อใหม่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะทางด้านความรักนั้นสำหรับคนมีคู่ค่ะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดธันวาคมนี้นะคะท่านควรหมั่นเอาอกเอาใจคนรักคู่ครองของท่านเพิ่มขึ้นสักนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นช่วยรินน้ำเย็นๆให้คู่รักของท่านดื่มนะคะหรือว่าจะช่วยถือของหรืออาจจะเดินจูงมือข้ามถนนโดยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะถือว่าจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ความรักของท่านหวานชื่นนะคะทำให้คนรักของท่านเนี่ยอาจจะเปข้าวของเงินทองให้ท่านรัวๆจนคนราศีอื่นๆแอบอิจฉาเลยล่ะค่ะ สำหรับคนโสดนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดธันวาคมนี้ถือว่าท่านค่อนข้างมีโชคในเรื่องคู่ค่ะอีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะพบเจอบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะที่ดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีและหากท่านพูดคุยกันแล้วมีเคมีที่ตรงกันท่านสามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้เลยนะคะ ส่วนในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้สำหรับคนมีคู่นะคะคนรักคู่ครองของท่านมีแนวโน้มที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับกิจกรรมการงานของตัวเขาค่ะยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะมีงานมากนะคะหรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยคนรักคู่ครองอาจจะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหรือว่าไปถือศีลนะคะจนทำให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาที่จะกุ๊กกิ๊กกันสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของปีหน้านะคะ เป็นเวลาโดยประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ ถือว่าดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของท่าน เดินโคจรในเรือนมรณะ ได้เกณฑ์พินทุบาทค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ให้โทษของดวงดาวค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ท่านอาจจะเกิดปัญหากับคนรักคู่ครองได้ง่ายค่ะ หรือว่าคนรักคู่ครองของท่าน อาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพกายใจนะคะ หรือว่าสำหรับบางคู่อาจจะหมายถึงการพลัดพรากห่างไกลกันแบบชั่วคราวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนรักคู่ครองของท่านอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นต้นค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าในช่วงวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ท่านควรครองตัวเป็นโสดไปแบบเดิมดีกว่าค่ะ เพราะคนที่เข้ามานะคะ อาจจะนำปัญหามาให้ท่านมากกว่าที่จะเข้ามาเติมความสุขให้กับชีวิตของท่านค่ะ และถ้าหากท่านเกิดรู้สึกเหงาเหงา ก็เอาแค่เช็คเรตติ้งเบาๆก็พอนะคะ เอาพอแค่ให้รู้ว่าท่านยังดูมีเสน่ห์ แล้วก็ดูเป็นที่น่าสนใจของเพศตรงข้ามอยู่ก็พอค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เป็นเวลาโดยประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ จากอิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปประเคราะห์ แล้วก็มีอิทธิพลในเชิงของความซุ่มซ่าม ความประมาทเลินเล่อ รวมไปจนถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย เดินโคจรเข้าเล็งดวงชะตาของท่านค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย รวมถึงมีเกณฑ์อุบัติเหตุ แล้วก็เกิดเลือดตกยางออกค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านที่ใช้ยวดยานพาหนะ หรือว่าท่านที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับของแหลมคม รวมถึงความร้อนนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรอุตสาหกรรม หรือว่าทำงานที่ต้องปีนป่าย หรือแม้กระทั่งการเดินขึ้นบันได หรือว่าเดินพื้นต่างระดับนะคะ ท่านควรจะมีสติระมัดระวังตนอยู่เสมอค่ะ และเมื่อท่านระวังตนอยู่เสมอ ท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆได้ค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ